สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆกับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดกบนะครับผม เพิ่งคิดขุดเหยื่อมาก็ เขาก็แล้วนะครับพี่น้อง นี่ผมจะมาใส่เลาะสระลองเบิ่งเนี่ยพี่น้อง ว่าสิมีกบบ่ ได้ยินเสียงมันห้องไว้เลยล่ะ ฝนบ่ตกแล้วจัดเบ็ดกบแล้วครับพี่น้องช่วงนี้ ใส่เลาะสระเลาะหนองเฮานี่แหละพี่น้องลองเบิ่งนะว่ามันสิมีกบ กินเบ็ดเฮาบ่นะครับมันนี่สิใส่เป็นแบบใส่แบบสูตรใส่ เป็นล้านนะครับผมใส่แบบ เป็นแบบขี้เดือนไต น้ำดิน น้ำล้านให้กบมาง่อยมานั่ง ก็เดี๋ยวเบิ่งกันครับผมว่า สิมีกบบ่นะครับผมเลาะสระเลาะหนองเฮานี่สิเป็นจังไดเนาะ แต่ว่าย่ำ ย่ำเนี่ยได้ยินเสียงมันห้องอยู่นะพี่น้องกับเบิ่งกันครับผมว่ามันจะกินเบ็ดเฮาบ่ ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ สูตรนี้สูตร นางล้านนะครับ สูตรนั่งลาน ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดปลาเนี่ยแหละครับผมเพราะว่าเบ็ด เบ็ดปลาเนี่ยมันสามารถ ใส่เป็นเบ็ดกบได้นำนะครับ เราจะใส่แขวนก็ได้หรือว่าใส่ แบบ นั่งล้านก็ได้นะครับ ผมใส่สูตรนั่งล้าน สายมันยาวพันจังหน่อยนะครับ เสียบลงไปนี่ครับผม เอาดิน ทิ้งสายมันไว้ครับ บ่ให้มันไปทั่วนะครับผม แล้วก็เด็ดหางมันนำบ่ให้มันซ่อนลงดินนะครับ เดี๋ยวมันจะจ่อลงดิน นี่ นี่คือเรียบร้อยครับ โอ้โห โอ้โหเอาเลือกตัวนี้พี่น้อง เลือกตัวนี้ สูตรนางล้านอีกเอาเรื่องกันไว้พี่น้อง กับผมใส่เดือน ตัวประมาณนี้กำลังดีนะพี่น้องใส่เดือน ใส่เดือนใหญ่นะครับแต่ว่าเป็น ตัวหน่อยนะครับแข็ง แข็งดีครับใส่เดือนแบบ ปักลงไป มีกบอะไร อืม ลองดูลองดู ฮะ ยามสิมุดลงดินนะครับเพราะเขาเด็ดหางแล้วก็สิมุดบ่ได้นะครับผม นี่ครับผมก็สิอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลาไปก่อนนะครับจังถามมาลุ่นมาเบิ่งผลงานครับผม จะหมานบ่ ครับพี่น้องสวัสดีตอนค่ำนะครับ เบิ่งเบ็ดกบกัน กบเลาะสระนะครับพี่น้อง มีกบบ่ เจอ เหยื่อยังยังคือเก่าเลยครับ หลังข้างหน้า คือจัง กบบ่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่โอ้ย โอ้โห พี่น้องเอ๋ย นี่ครับผม โอ้ยตรงงามตรงงามตรงงามใส่ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง โอ้โห ใส่ใหญ่เลยครับ โอ้ยันหลัก ยันหลักยันหลัก ยันหลักเลย ครับผมโอ้ย ตัวกบนี่พี่น้อง ตัวงามๆครับ เข้าถุงเลย สวยครับ เป็นกบ โอ้ มันเป็นเสียงตดได้พี่น้องเสียงเท่าดูด กบ น่าจะเป็นกบปีกไก่ โอ้โหเออเออเออแม่งยังวะ อืม ครับผม ถือว่ามีตัวอยู่นะครับ หลังนี้บดถือครับ บดถือบดถือบดถือ มันถือตัวเดียวนี่บอกพี่น้อง โอ้ โอ้ ยังเหยื่อห้องไปยังสี่วะ เหยื่อห้องไปยังสี่ เอาขึ้นมามามา เดี๋ยวกบมา นั่งจังสิเห็นในลบไหมล่ะ ครับผม จุดจุดจุด โอ้ นี่ก็เงียบครับแมง ครับพี่น้องหลังจาก เลาะไปสักพักหนึ่งแล้วยามเบ็ดแล้วนะครับผมก็จะได้ตัวเดียวนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับผมก็จะเป็นกบเก่านะครับ กบเก่า กบใหญ่อยู่ครับผม อืมกบปีกไก่ ครับผมเหยื่อเขาก็ยังยังอยู่ อืม ค่ำคืนนี้เขาได้แต้มหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม นี่ครับผม ใส่เบ็ดกบไปเลาะสระนะครับ หลังจากเมื่อคืนเขามาเลาะเบิงได้ตัวหนึ่งนะครับผม ได้หนึ่งตัวเบิงเช้านี่สิ สิถืออีกบ่พี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องโอ้เต้นนาวๆอยู่พุ่น หลังนี่บ่ถือเด้อครับผม หลังเมื่อคืนนี่พี่น้อง หลังเมื่อคืนเอาอีกแล้ว อันนั้นนะครับผม โอ้หลังนี่ถืออีกแล้วครับ เต้นหนาวๆเลย โอ้ กบตัวงามอีกแล้วพี่น้อง หลังเมื่อคืนเลยนี่ กบตัวที่สวยเลยพี่น้อง แต้มงามๆเลยครับ ครับผม โอ้กบใส่สวยเลยครับ โอ้ โห ใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องกบสะเนี่ย การอยู่ กบสะกบสะ มึงพี่น้องเอา เอฟเอฟ ทู ตัวใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเข้าถุงกัน โอ้ยุ่งแบบจอดีพี่น้องยุ่งขึ้นหลายเถอะวะ นี่พี่น้อง โอ้ยเต็มงามเต็มงาม เต็มงามเลยครับ มา ในการดูเว้ย กบหน่อยบ่มีเลยพี่น้องอยู่น้ำสระนี่ นี่ครับผมเหยื่อย่างคือเก่าตัวใด บ่มีกบกิน น้อยไม่มีเลยครับ หลังนี่คือจังโอ้หลังนี่กระถือพี่น้อง โอ้หลังนี่กระถือครับ โอ้หลังนี่กระถือ พี่น้อง ตายตายตายแล้วตายแล้ว กบไหม สวยงามอีกแล้ว โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้ไหมอ้วน <laughs> นอนเหลืองเลยเอาเลยนะ แต้มที่สองนะครับพี่น้อง โอ้กบ กบเก่า กบสะในการเลย โอ้ ไปลงไปลงไป ลงไป อ๋อ เดี๋ยวผม งามๆเลย ปัดโถ สีนี่แม่ อ๋อ เห็น มีเต็นมีหยังอยู่ครับพอได้กินอยู่พี่น้องใส่น้ำสะน้ำหนอง <coughs> ปลาบ่มีใส่กบเลย <laughs> สังเกตว่า นี่ครับผม ถ้า บ่มีกบ เหยื่อก็สิยั่งอยู่ประมาณนี้แหละครับผม เหยื่อดินสดใหม่เลย หั่ง หั่งเคินหั่งปลา หั่งปลาสลิดนะพี่น้อง ลังปลาสลิด ปลาขี้เดือด เงียบครับ เงียบกิ๊บเลย ครับพี่น้องหลังจาก กูเบ็ดยามเบ็ดแล้วแล้วเนาะครับนี่ กบที่เขาได้นะ สองตัวตอนเช้างามๆตอนค่ำเด็ดตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับผม ผลงานเขา กบ งามๆครับกบสะกบหนอง กบน้ำไม่น่ากับตัวเขาใหญ่ๆนะครับตัวน้อยๆเพราะว่าน้ำสะนี่เด็กการอยู่ครับผม หมดกัด <laughs> นี่แหละครับผมเป็นวิธีแบบบ้านๆนะครับสรุปก็ได้สามโตนะครับผมก็โอ้ว่ามันมีแตะรุ่นเดียวเบิดเลยครับพี่น้องกบงามแฮง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับนี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ